EP สิบสาม วราลีเห็นท่าทางซึมๆของเขาก็สอดแขนเข้าไปคล้อง ไหนว่าจะไปซื้อของขนูลีไปด้วยก็ได้ไม่ต้องมาทำอ้อนกันเลยสิงราชบ่นอุบอิบทั้งสองเดินคล้องแขนกันไปจนถึงลานจอดรถโดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีมือดีแอบถ่ายรูปอยู่มุมหนึ่งวราลียุ่งหัวหมุนกับการต้อนรับลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวพากันมาเยอะที่สุดในรอบปีบรรยากาศในไร่จึงคึกคักหญิงสาวสนุกกับการได้ยิ้มและพูดคุยต้อนรับลูกค้าพาลูกค้าไปเลือกผลิตภัณฑ์ของไร่แนะนำใบชา เธอทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้บรรดานักท่องเที่ยวต่างชื่นชมหญิงสาวเป็นเสียงเดียวกันพวกเขาต่างหยิบสินค้าแทบทุกตัวที่วราลีแนะนำพักหน่อยก็ได้นะครับคุณลีให้เด็กๆจัดการพายัพเดินมาพลางยื่นขวดน้ำให้เมื่อเห็นลูกค้ากลุ่มที่หญิงสาวแนะนำสินค้าพากันหยิบสินค้าที่วางโชว์แล้วนำไปคิดเงิน เจ้านายผมมองคุณลิกตาแทบแถนแล้วไล่ให้ผมมาบอกคุณลีให้ไปพักผ่อนผู้จัดการหนุ่มทำท่าพยักพเยิด ก็ดีเหมือนกันค่ะหญิงสาวยิ้มขันเมื่อเห็นอีกฝ่ายทำท่าทางยืนขาแข็งมาทั้งวันลีขอไปนั่งพักตรงนู้นสักครู่นะคะเชิญเลยครับเดี๋ยวผมจัดการที่เหลือต่อเองสิงราชที่กำลังรอจังหวะนี้อยู่ชายหนุ่มรีบพุ่งตัวไปใกล้หญิงสาวปากก็หยอดเหนื่อยไหมพี่บอกแล้วให้เลิกเป็นลูกจ้างแล้วมาเป็นคุณนายแทน จีบเก่งวราลีหันไปมองใบหน้าด้านข้างของเขาพลางค้อน กับผู้หญิงคนอื่นหยอดเขาไปทั่วนี้หรือเปล่าคะไม่เลยปกติแค่ยืนหล่อๆก็มีแต่ผู้หญิงวิ่งเข้าใส่กับหนูลีเป็นคนแรกที่พี่หยอดเขาเลิกคิ้วแล้วยิ้มมุมปากทำเหมือนหนุ่มเจ้าเสวราลีหัวเราะคิก หลงตัวเองที่สุดเลยพี่หลงตัวเองแล้วหนูลีละหลงพี่หรือยังสิงราชยังคงหยอดต่อเขาถือคติที่ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนแล้วหัวใจดวงน้อยๆของวราลีจะไม่หวั่นไหวหรืออ่ะพ่อเถอะค่ะอายคนอื่นบ้างไม่รักษาภาพลักษณ์เจ้าของไร่เลยหญิงสาวส่ายหน้ายิ้มยิ้มเมื่อหันไปมองรอบกายก็เห็นลูกจ้างในไร่บางคนแอบมองอยู่ช่วงนี้เรื่องซุบซิบในไร่ก็ไม่พ้นเรื่องของเธอ สิงราชแสดงออกชัดเจนว่ากำลังตามจีบเธออยู่มีหลายคนที่เชียร์พ่อเลี้ยงหนุ่มออกนอกหน้าแต่ก็มีอีกหลายคนที่รอชมเรื่องสนุกสนุกและคอยลุ้นเงียบๆตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามีคนหนึ่งที่คอยเชียร์ออกนอกหน้าคุณผู้จัดการไร่ช่างคอยเปิดทางให้เจ้านายตนจริง อายทำไมครับหนูลีเคยได้ยินไหมคำว่าสิงราชพูดค้างไว้ก่อนเอียงตัวไปใกล้หญิงสาวแล้วกระซิบริมหูอีกฝ่ายเบาๆด้านได้ไออดมีเมียเสียงทุ้มที่ดังข้างหูพานให้จักกะจี้วราลีรีบสาวเท้าเดินหนีเสียงหัวเราะสลับกับเสียงฝีเท้าไล่ตามมาทำไมเขาเป็นคนแบบนี้นะ อ้าวคุณลีเสียงชายหนุ่มอีกคนดังขึ้นจากด้านหน้าวราลีเห็นเรวัตกำลังเดินตรงมามือข้างหนึ่งของเขาหิ้วถุงใบอยู่คุณเรวัตพาลูกทัวร์มาเที่ยวไร่เหรอคะวราลีหยุดเดินแล้วถามเปล่าครับวันนี้ผมตั้งใจมาหาคุณลีเขามองหญิงสาวยิ้มยิ้มพลางยื่นถุงที่ถือไว้ให้ ผมไปสวนเมลอนมาเลยซื้อเมลอนมาฝากเป็นสวนเมลอนชื่อดังที่แกะสลักบนผลได้นะครับผมเห็นว่าน่าสนใจดีเลยซื้อมาฝากคุณนลีขอบคุณนะคะหญิงสาวยื่นมือไปรับเห็นอีกฝ่ายมีน้ำใจจึงเอ่ยชวนไหนๆก็มาแล้วไปดื่มชาด้วยกันไหมคะครับไปครับวราลีและเรวัตเดินคุยกันไปฝ่ายสิงหราชที่เดินตามมาเห็นหญิงสาวเดินไปกับใครก็หยุดมอง ใบหน้าหล่อเหลาบูดบึ้งเขาก็ด่าอกพ่นลมหายใจทางจมูกรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านเหมือนกระทิงหนุ่มที่เจอผ้าแดงทำยังไงถึงจะไล่ไอ้หน้าอ่อนนี่กระเด็นไปได้นะอ้าวพ่อเลี้ยงผมอุตส่าห์เปิดทางให้ทำไมปล่อยให้คุณลีเดินไปกับหนุ่มคนอื่นล่ะครับพายัพที่เห็นเจ้านายตนยืนเตะฝุ่นอยู่ไม่ไกลเดินเข้ามาใกล้ปากก็พึมพำหรือว่าคุณเรวัตตามจีบคุณลีอยู่เหมือนกันเออสิท่าทางหูตั้งหางกระดิกขนาดนั้นแกดูไม่ออกเหรอสิงหราชหันมาตวาดแล้วรีบสาวเท้าเดินตามวราลีและเรวัตไปทิ้งให้พายัพยืนเกาหัวปากก็บ่น แล้วพ่อเลี้ยงที่กำลังตามจีบุลีล่ะโอโอไม่พูดพูดเรายังต้องทำงานเก็บเงินหาเงินไปแต่งเมีย ระหว่างที่วราลีกับเรวัตนั่งจิบชากันในคาเฟ่ของไร่มีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองทั้งคู่อยู่ไม่ไกลเรวัตที่นั่งฝั่งตรงข้ามวราลีมองผ่านหลังหญิงสาวไปก็เห็นพ่อเลี้ยงไร่ชานั่งมองมาทางนี้ตาแทบถลนพอเขาสบตาด้วยยังถลึงตากลับใส่อีกชายหนุ่มหลุบตามองวราลีที่กำลังชวนคุยแล้วเลื่อนสายตาไปมองสิงหราชพอจะเข้าใจอะไรก็เลิกคิ้วแล้วยิ้มมุมปากน้อยๆยิ้มเหรอจะกวนประสาทกันใช่ไหมเดี๋ยวพ่อไล่ออกจากไร่เสียหรอกสิงหราชเห็นอีกฝ่ายส่งยิ้มให้ก็พึมพำแล้วกัดฟันกรอดกล้ามาจีบผู้หญิงของเขาถึงถิ่นแบบนี้มันหยามหน้ากันชัดๆดูอะไรเหรอคะคุณเรวัตวราลีถามชายหนุ่มเมื่อเห็นเขามองไปทางด้านหลังของเธอ หญิงสาวเหลียวมองตามก็เห็นว่าสิงหราชส่งสายตาจ้องเขม็งอยู่หญิงสาวเลิกคิ้วน้อยๆแล้วถาม มีอะไรกันหรือเปล่าคะอ๋อเปล่าหรอกครับเรวัตดึงสายตากลับมาหาหญิงสาวตรงหน้าว่าแต่วันเสาร์นี้คุณลีว่างหรือเปล่าครับวันเสาร์วราลีครุ่นคิดแล้วตอบก็ว่างค่ะมีอะไรเหรอคะ คือผมอยากชวนคุณลีไปเที่ยวไปไหนกันผมไปด้วยสิสิงหราชที่ทำหูผึ่งฟังอยู่ไม่ไกลพอได้ยินเรวัตเอ่ยชวนหญิงสาวไปเที่ยวก็ผุดลุกขึ้นเขาเดินมาถึงโต๊ะแล้วรีบพูดแทรกพลางขยับเก้าอี้แล้วนั่งลงหน้าตาเฉยว่ายังไงครับคุณเรวัตจะชวนพวกเราไปไหน เขาเน้นคำว่าพวกเราชัดเจนเรวัตมองแขกที่ไม่ได้รับเชิญหางคิ้วกระตุกอย่างแรงในเมื่ออีกฝ่ายแสดงโจ่งแจ้งว่าต้องการจะเป็นก้างขวางคอถ้าอย่างนั้นเขาก็จะแสดงออกให้ชัดเจนไปเลยว่าเขาก็กำลังจีบวราลีอยู่ไม่ดีมั้งครับชายหนุ่มบอกเจ้าของไร่เสียงเอื่อยผมตั้งใจจะชวนคุณลีไป เดทโฮ่อย่างนั้นเหรอครับถ้าคุณไม่สะดวกให้ผมไปด้วยสิงหราชยิ้มที่ดูเหมือนแยกเขี้ยวเสียมากกว่าเขาหันไปมองวราลี ผมไปกับวราลีสองคนก็ได้บังเอิญจริงๆที่ผมก็จะชวนหนูลีไปเดทสองหนุ่มจ้องตากันอย่างไม่มีใครยอมใครวราลีคล้ายเห็นประกายไฟในดวงตาของทั้งสองคนหญิงสาวลอบกลืนน้ำลาย แต่ผมชวนคุณลีก่อนนะครับเรวัตพูดอย่างไม่ยอมแพ้สายตามองจ้องคนกลางอย่างวราลีแล้วถามย้ำใช่ไหมครับคุณลีคุณลีจะไปกับผมใช่หรือเปล่าจูจูเรื่องอย่างนี้ชวนก่อนหลังไม่สำคัญหรอกครับคุณมันอยู่ที่ว่าผู้หญิงเขาอยากไปกับใครมากกว่าสิงหราชหันไปฉีกยิ้มให้วราลีแล้วถามเสียงหวานใช่ไหมจะหนูลี เออวราลีอยากลุกหนีไปจากตรงนี้จู่ๆก็ถูกสายตาสองคู่จ้องมองมาอย่างกดดันว่ายังไงครับคุณลีไปเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำกับผมนะครับผมจะพาไปเที่ยวผ่อนคลายคุณลีทำงานหนักไม่ได้พักเลยเขาพูดพลางเหลือบตามองสิงราชทำงานมันต้องมีวันพักผ่อนบ้างนะครับคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ผมเห็นแล้วเหนื่อยแทน นี่จะบอกว่าผมใช้งานหนูลีหนักเหรอสิงราชที่ได้ยินอีกฝ่ายแซะใบหน้าเริ่มดำทะมึนเขาแยกเขี้ยวใส่ตั้งท่าจะพูดตอบโต้ก็ถูกวราลีพูดแทรกขึ้นเอาล่ะค่ะพอพอไม่เถียงกันนะคะเธอยกมือขึ้นห้ามทับก่อนจะตัดสินใจบอกว่าไปเที่ยวกันแค่สองคนจะสนุกอะไรไปกันทั้งหมดนี่แหละค่ะ แต่ผมอยากไปแค่กับคุณลีเรวัตบอกเสียงจริงจัง ผมกำลังจีบคุณลีอยู่คุณลีรู้ใช่ไหมครับวราลีมองอีกฝ่ายอย่างอึ้งอึ้งเธอรู้ แต่ก็แซงไม่รู้มาตลอดและพยายามไม่ให้โอกาสเขาวางตัวเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานที่ดีส่วนหนึ่งเพราะเรวัตไม่เคยชัดเจนเท่าวันนี้เธอจึงสะดวกใจที่จะพูดคุยกับเขา แต่พอวันนี้ชายหนุ่มบอกกับเธอจริงจังก็รู้สึกว่าเรื่องมันชักไปกันใหญ่ จะปฏิเสธตอนนี้ก็ดูจะหักหน้าและทำร้ายจิตใจของเขาตอนไปเที่ยวเธอค่อยหาโอกาสบอกเขาก็แล้วกันว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับเขาไปมากกว่าความเป็นเพื่อน ส่วนกับสิงราชหากตอบรับและตัดสินใจคบกับเขาอย่างจริงจังก็ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปก่อนวราลีเหลือบตามองเขาพลางครุ่นคิด ก็ได้ค่ะเราไปกันสองคนลีมีเรื่องจะคุยกับคุณพอดีไปเช้ากลับบ่ายโอเคไหมคะวราลีสิงราชที่นั่งฟังหญิงสาวตัดสินใจแทบจะคำรามออกมากล้าไปกับชายอื่นสองต่อสองได้อย่างไรทั้งที่เขานั่งอยู่ทนโทษชายหนุ่มคิดอย่างหงุดหงิดอยากลุกขึ้นแล้วล้มโต๊ะขึ้นมาทันที พอได้ยินว่าหญิงสาวตอบตกลงจะไปเที่ยวกับเขาสองต่อสองเรวัตก็ยิ้มกว้างเขาลุกขึ้นปลายตามองสิงหราชอย่างผู้ชนะก่อนบอกลาวราลีงั้นผมขอตัวก่อนนะครับแล้ววันเสาร์จะมารับคุณลีค่ะแล้วเจอกันค่ะไปนะครับพ่อเลี้ยงสิงหราชถลึงตามองศัตรูความรักที่เดินกระหยิ่มยิ้มย่องจากไปก็แทบอยากจะลุกตามไปเตะก้น เมื่อไม่มีคนนอกเขาก็หันไปมองค้อนหญิงสาวปากก็พูดจาตัดพ้อหนูลีไม่แคร์พี่เลยเหรอไหนว่าชอบพี่แล้วจะไปเดทกับมันทำไมคิดไปถึงไหนคะวราลีบอกเสียงอ่อนลีไปเพราะมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กับคุณเรวัตลีไม่ได้คิดอะไรกับเขานอกจากเพื่อนร่วมงาน ได้ยินหญิงสาวบอกอย่างนั้นสิงหราชตาเป็นประกายท่าทางเบิกบานผิดกับเมื่อครู่ลิบลับจริงเหรอแล้วทำไมไม่ปฏิเสธมันตั้งแต่เมื่อกี้เลยล่ะพี่สิงห์คะวราลีบอกน้ำเสียงอ่อนใจ ปฏิเสธตอนนี้จะไม่เป็นการหักหน้าเขาเหรอคะเขายังเป็นลูกค้าของไร่เรา แถมยังพาลูกทัวร์มาเที่ยวตลอดลีถึงได้จะหาโอกาสเหมาะๆตอนไปเที่ยวแล้วเคลียร์กับเขาให้ชัดเจนแต่ไปกันสองต่อสองมันอันตรายนะเกิดมันคิดไม่ดีมิร้ายกับหนูลีล่ะชายหนุ่มยังดื้อดึงเพราะงั้นให้พี่ไปกับหนูลีเถอะพี่จะคอยอยู่ห่างๆไม่ต้องเลยค่ะพี่สิงห์ดูแลไร่ไปมันไม่มีอะไรหรอกคุณเรวัตไม่ใช่คนอย่างนั้น ออกตัวแทนเชียวนะ ชายหนุ่มมองอย่างไม่พอใจ ไหนว่าไม่คิดอะไรกับมันไง แน่บอกแล้วว่าอย่าเรียกใครว่ามันวราลีทำตาดุใส่ผู้ชายตัวโตตรงหน้าพูดไม่เพราะอีกแล้วนะคะก็พี่หึงนี่วราลีพูดไม่ออกได้แต่กระพริบตาปริบๆสุดท้ายก็ถอนหายใจแล้วบอกผู้ชายตัวโตแต่ขี้น้อยใจ กลับจากสามเหลี่ยมทองคำหนูลีมีเรื่องจะบอกพี่สิงห์เหมือนกันข่าวดีด้วยนะไม่งอนนะคะข่าวดีบอกตอนนี้เลยได้ไหมชายหนุ่มทำตาโตมองหญิงสาวอย่างมีความหวังไม่บอกตอนนี้ค่ะรอก่อนนะคะขืนยังงอแงอีกหนูลีเปลี่ยนใจไม่มีอะไรจะบอกนะสิงหราชทำเสียงจิจ้าแม้จะสบายใจที่หญิงสาวบอกชัดเจนว่าไม่ได้คิดอะไรกับเรวัตแต่พอนึกว่าทั้งคู่จะไปเดทด้วยกันเขาก็อดหงุดหงิดใจไม่ได้ ยอมรับว่าหึงแถมยังถูกห้ามไม่ให้ตามไปมันยิ่งโคตรหงุดหงิดสายตาเหลือบไปเห็นมือขวาคนสนิทอย่างพายัพที่ยืนหันหลังคุยกับพนักงานอยู่ไม่ไกลคิ้วหนาก็เลิกขึ้นเหมือนคิดอะไรได้เขายิ้มมุมปากแล้วลุกขึ้นพี่ไปนะหนูลีวันนี้ก็พักก่อนไปรอพี่ที่ออฟฟิศเดี๋ยวตอนเย็นพี่ไปรับวราลีเงยหน้ามองชายหนุ่มที่พูดจบก็เดินจากไปหญิงสาวทำหน้าสงสัยนิดหน่อยก่อนจะกลับไปจดจ่อกับชาตรงหน้าในเมื่อเจ้าของไร่บอกให้พักเธอก็จะค่อยๆจิบชาไปก็แล้วกันพายัพมองเจ้านายตาค้างเมื่อได้ยินคำสั่งเขามองอีกฝ่ายอย่างไม่เชื่อสายตาปากก็พึมพำอดครวญ อะไรนะครับจะให้ผมแอบตามคุณลีไปสามเหลี่ยมทองคำใช่นี่คือคำสั่ง แต่งานที่ไร่มันก็มากแล้วนะครับแล้วคุณลีกับคุณเรวัตก็ไปเดทกันจะให้ผมแอบตามไปทำไม ไม่ได้เดทเว้ยหนูลีแค่มีเรื่องจะคุยกับไอ้หน้าอ่อนนั่นเลยยอมไปด้วยหรอก สิงหราชเถียงขึ้นมาทันทีไม่รอให้พายัพพูดจบ ก็นั่นแหละครับเขามีเรื่องจะคุยกันจะให้ผมไปแอบฟังทำไม จะไปไม่ไปสิงหราชถลึงตามอง ถ้าหนูลีไม่ห้ามฉันฉันก็คงไม่ต้องวานให้นายตามไปแทนหรอก งานของผมไม่ใช่งานคอยสอดส่องอารักขาผู้หญิงของพ่อเลี้ยงเสียหน่อยพายัพพูดพึมพำโบนัสปลายปีเพิ่มอีกสองเท่า สิงหราชพูดลอยๆไปครับไปจะให้ผมไปฝ่าดงลงห้วยที่ไหนไปทั้งนั้นก็แค่นี้